เอาจ้ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจตู่พารวยเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เจตู่ได้เดินทางมาหาแนวทางให้พี่น้องเนาะจ้ะเนาะซึ่งว่าแนวทางมื้อนี้ก็ได้มาอยู่บ้านแถวบ้านใกล้ๆบ้านเจตู่นี่แหละจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าคุณตานี่เพิ่นให้เลขแตกมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็โดนๆจังให้เที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่าบัดนี้เจตู่ได้เดินทางมาแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอ้า ขันกระสันเพิ่นกสิโปรดสิพายให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง เอาจ้าพี่น้องบัดนี้ก็มาต่อคุณยายถนอมศรีแล้วสิหยิบลอตเตอรี่อีกงวดที่แล้วเราหยิบได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวแต่ว่าบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้าเนาะจ้าไปเข้าไปเบิ่งแล้วหยิบลอตเตอรี่ค่ะ
คำเบิ่งคำเบิ่งมันร้อนบ่
งวดที่แล้วเราหยิบอันเราหยิบอันมันได้ได้หกเจ็ดสอง
โอ
ได้สามตัวเลย
้ ดีแท้
แต่ว่ามันบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่างวดนี้ถ้าเบิ่งแล้วหยิบแล้วสิหยิบตัวใด
กันแม่นสองตัวก็ได้แปดพันพุ่นเด้อโอ้กันแม่นสองใบ
มันบ่มันถูกแต่สามตัวท้ายแหมแต่ว่างวดนี้ถ้าเบิ่งแล้วสิหยิบตัวใด
โอ้ อืม
เอาเบิ่งเบิ่งทั้งเทิงนำแน่อย่าเบิ่งแต่ตาราง มักอันใดคิดว่าอันใดสิให้ลูกให้เต้าได้ มีเงินมีทอง แสนเงินล้านนำเพิ่นก็จังค่อยถอดจังค่อยดึง แม่สิให้โชคบ่นี่ลองเบิ่ง
ให้โชคเด้อ โอ้ให้โชคเด้อ
ฮะ ให้หยังเกาะ
ให้โชค
ให้โชคเด้อ <laughs> เอาหยิบตัวใด ดึงเองพี่น้อง ดึงเอง ตัวใดบ่นี่อ่านออกบ่เบิ่งออกบ่
เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกดึงซื่อๆตัวสันแม่ม
เบิ่งบ่ออก
พี่น้อง นี่เด้อค่ะ เด้อ
โอ้ยงามงาม
สามเก้าสี่งามแต่ว่าเลขเนาะหกเจ็ดหกสามเก้าสี่อันนี้งวดงวดที่แล้วเราหยิบให้นั่นได้หกเจ็ดสองมันก็ออกหกสองเจ็ดบ่ฮึคือมันออกหกเจ็ดสองงวดนั้น
ว่าลงหันหกสองเด้
สิเก่งก็กันพี่น้อง อันนี้เป็นของคุณยายถ้าเบิ่งคุณตาสิหยิบโตใดบัดนี้หยิบ หารางวัลที่หนึ่งให้ลูกกันนะเราเคยถือรางวัลที่สามเด้
เย่
แม่นเราเคยถือรางวัลที่สาม
ถูกดูโพด
ป่านนี้ก็ยังบ่
อันนี้สลากนี่
เบิ่งข้างเทิงนำได้ไหมล่ะอย่าเบิ่งแต่ข้างล่าง
จนได้ซื้องัวซื้อควายให้ลูกให้หลานพุ่นน่ะ
เราถือคักเลขท้ายสามตัวเราก็ถือดู อันนี้สิให้พ่อกับแม่ให้โชคลูกโชคหลานเด้เนี่ยวัดดวงลองเบิ่งดวงไผสิเข้าแต่ว่ายายหยิบงวดก่อนนี่เข้าสามตัวสามตัวอั่นเข้าสามตัวไอ้อันเลขท้ายอัน
หกเจ็ดสองน่ะบ่
แม่นเจ็ดสองหกเจ็ดสองน่ะ เข้าสามตัวท้ายเลย แต่ว่างวดนี้นี่ แต่ว่าเลขแล้วหยิบงามเด้สามเก้าสี่งามเด้
ก็สี่
ถ้าเบิ่งพ่อใหญ่เราสิหยิบตัวใดพี่น้อง ตา เราสิหยิบตัวใด
โอ้ อันนี้สองใบทีนี้
จ้าสองใบละ
เออ เจ้าฝันว่าจังใดก็พอ
สองใบหรือใบเดียวพอสองใบ
ฝันเห็นเลข
สอง ฝันเห็นเลขอีหยัง
อันนี้เออน้ำพอบ่แม่นใบเดียวนึงบ่
พูดเลยว่าอยู่เทิง
เออ
พอ
ฟ้า
ใบเดียวเท่านั้น
เออ ใบเดียวก็เอาใบเดียว
ใบเดียวก็เอาใบเดียวเดี๋ยวสิเอาใบสองอีก
เอาแค่สองใบเดี๋ยวบ่มีเงินจ่ายบัดนี้
เออ
<laughs> บ่มีเงิน
อันใบเดียวนั่น
สามสาม
นั่นใบเดียว
โอ้คือซื้อสามสามมักสามสามซั่นบ่
โอ้
เจ้าฝันวางใดก่อ
เลขมันลอยอยู่เทิงฟ้า
อืม
แต่ว่าตัวสามเจ็ดอยู่ไสล่ะ
นี่ เมื่อหันละพอทางเบิ่งรักสาม
มันลอยตัวใดตัวใดลอยอยู่เทิงฟ้า
มีสามพอ
สามเจ็ดกับสามสาม
โอ้
อืมสามเจ็ดกับสามสาม
อันจำ เป็นหลานชายอยู่บ้านนั่นพันศูนย์เก้างวดนั่นพากันถือคนละหมื่นเลยนั่น
บ่
ได้สามได้ศูนย์สามโอ้ศูนย์เก้าร้อยขึ้นมานี่
ลอยอยู่เทิงฟ้า
อืมนี่พอ
อันนี้เราได้เราว่าสามเจ็ดกับสามสามลอยอยู่เทิงฟ้าว่าซั่นพี่น้อง
นี่ มีสามเจ็ดพอ
เอฟซีค่ะ
มีสามเจ็ดหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังหาอยู่
เออสามเจ็ด
สามเจ็ดมีใบหนึ่งพอในเวลา
เอาใบเดียวเท่านั้นละ
ใบเดียวนี่ละจ้ะ
เออเอาอย่างละใบก็ได้นะเอา
เออเอา
สามเจ็ด
สามเจ็ดกับสามสาม
เออ นั่นละเอามาบัดนี้สิวัดดวงพ่อกับแม่ผู้ใดสิ
มา มันโศก
โชคเลขสามสามนี่ได้มาจังใดก่อ
เลขสามสามเลี้ยวขึ้นไปเห็นสามสามกับสามเจ็ด
บ่
สามเจ็ดก็ยืนสามสามก็ยืน
เออ ตัวใดยั่งบัดนี้
ยั่งสุดตัวสามเจ็ดนี่ละมันใจที่นี่สามเจ็ด
มั่นใจคักแม่นสามเกตนี่แม่นบ่
เออสามเจ็ด
นี่ก็ติดสามแล้ววันนี้
เลขติดสามบน
แม่น
เลขเกตูฟันสามบนแปดลาง
เลข เลขมันต้องเป็นเลขบน
เป็นเลขบนแม่นบ่เพราะว่ามันลอยอยู่เทิงฟ้าแม่นบ่
มันอยู่เทิงฟ้ามันบ่ลอยลง
อืม
เสื้อเทียมันลอยลงนี่
โอ้
เอาพับไปโลด
มันลงล่าง
มันออกลาง
เออ
เออ
อันนี้มันบ่ลอยลงมันยืนเลย
ยืนเลยว่าอืม
บ่ เคยฝันแบบนี้จักเทื่อบ่เคย
เว้ยฝันดูโพดตั้งแต่บ่ทันได้มาอยู่บ้านนี่ก็ฝันอยู่เปล่า
ฝันว่าเลขมันลอยมาจั่งซี้บ่
เลข เลขเก้าเจ็ดลอยมาแต่ทางวัดป่าพุ่น
วัดป่าอั่นหนองมัดนั่น
อืมออกเลย
เออวัดหนองมัด
ออกเลยบัดนี้
ลอยมา
เลยออกเก้าเจ็ด
บาท ออกเจ็ดเก้าตรงๆเลยแล้วนี่
โอ้ออกเจ็ดเก้าบัดนี้ฝันว่าสามสามกับอันเจ็ดกับสามเจ็ดลอยมา
สามเจ็ด
มั่นใจคัก
เออเล่นหนักสามเจ็ดโลด
เออ จัดเด้พี่น้องเอ้ย เลขออกวันที่สามสิบเอ็ดวันจันทร์เลขเจ็ดมีแท้
มันออกเดือนมีนามิถุนา
มันออกเดือนนี้แหละ
นั่นล่ะ
กฎากรกฎา
แต่ว่าเราเป็นคนฝันแม่น เดี๋ยวถาแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวโอนให้ ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ฮือตา
ฝัน สังเกตได้หลายมือแล้วฝันได้สองสามมือแล้วเลขสามเจ็ดกับ
พร้อมพร้อม
สามสามเนี่ยสังเกต
อืม
มาย่ามมันขึ้นกับมายกมือใส่หัวขอพรจากเทพพุ่มเฮียนพุ่มสั้นหรือปู่ย่าหมู่บ้านก็ให้พรได้เด้อให้สามโตสองโตก็เอาก็ได้จังซี่แล้ว
อืมลอยลงลงลงมาจั่งซี้ล่ะว่าติ
เออเลขร้อยมาเนี่ยถือแท้
ถืกแท้แต่ว่าแต่ว่าฟันธงบน
เออฟันสามเจ็ดตัวนั้นเพราะว่าเลขสามเจ็ดมันยืนเลย
เออ เลขสามเจ็ดนี่ยืน
ยืนเราก็เหลียวเบิ้งบ่ไปบ่มา
เลขสามสามนี่ลอยมาทับอีกบ่
เออเลขสามสามร้อยมาน้ำก้น
มันสิบังนี่เนาะบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ
เออสามเจ็ดนักสามเจ็ดอย่างเดียวเล่นโลดสามเจ็ด
เลขสิบสามแล้วก็เลขมาสามกับหนึ่งเลขสิบเด้เลขสิบเด้
หนึ่งเก้าหาใส่
เนี่ย
สิบห้า
อืม
อืม
อืมบอกหา
กันที่เล่นหนึ่งเอาหาใส่เพราะว่าพ่อใหญ่ก็มีเลขหลักคือกันเลขสูตร
เลขมาสามกับสามกับหนึ่ง
นี่เด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ของคุณยายนี่สิเป็นหกเจ็ดหกแล้วก็เก้าสามเก้าสี่ของตาตานี่เราฝันว่าเลขลอยมาอยู่เทิงฟ้าเราหยิบลอตเตอรี่เรามั่นใจเลขอยู่เดี๋ยวนี้คือเรามั่นใจเลขสามเจ็ดกับสามสามแต่ฟันธงก็คือสามเจ็ดเด้อค่ะขั้นพี่น้องมักกะจัดเนาะจ้ะเนาะขันขัดเฮากะเลียนผ่านเด้อพี่น้องเด้ออ่าเลขถูกโตเป็นแค่แนวทาง ให้ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลพี่น้อง เลขฝันค่ะพี่น้อง เราฝันแม่นแท้ดิฝันยามใดออกยามนั้นเด่นเอารวยๆกันทุกท่านเด้อจ้าเด้อ